แต่ผมไม่มีอะไรกดดันเราไปแค่กมธ.ศาสนาที่รัฐสภาไปแค่วัดบางโพอมาทีละรูป
นะคะ อันนี้ก็เรียกว่ากดดันแล้วนะ
กดดันเหรอ
มันคือวิธีการใช้อำนาจที่ไม่ค่อยเป็นธรรม จริงๆอ่ะหนูไม่ค่อยมีปัญหากับตัวคนเท่าไหร่นะหนูมีปัญหากับระบบ เพราะหนูรู้สึกว่าที่คนใช้อำนาจแบบนั้นมีพฤติกรรมแบบนั้นได้ส่วนหนึ่งระบบมันอุดหนุนให้ทำหนูอาจจะใช้คำแรงด้วยซ้ำตอนที่เป็นพระหนูบอกว่าไม่อยากเป็นหมามีปลอกคอแล้ว
หลังจากเกิดเรื่องร้อนแรงของวงการสงฆ์ที่สั่นสะเทือนไปหลายริกเตอร์กับจุดเริ่มต้นที่มาจากสีกากอล์ฟนารีพิฆาตสงฆ์ที่ทำให้พระชั้นผู้ใหญ่ต้องลาสิกขาไปแล้วถึง 13 รูป จากนั้นนะคะวงการสงฆ์ก็ดูจะมีประเด็นให้ได้ตามต่อกันแบบรัวๆเลยค่ะ รวมไปถึงประเด็นที่ถูกหยิบกลับมาพูดถึงอีกครั้ง นั่นก็คือการลาสิกขาของสองอดีตพศอย่างสมปองและแพรรี่ ว่าตกลงที่ยอมสึกเนี่ยเพราะอะไรกันแน่ที่ล่าสุดนะคะทั้งสองคนได้ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์และได้รับการเปิดเผยจากแพรรี่มาแบบจัดเต็มเลยละค่ะ เรียกว่าประเด็นของสีกากอล์ฟนะคะจะเหมือนไฟลามทุ่งเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหลังจากที่มีเรื่องราวฉาวโฉ่ของวงการสงฆ์ที่พระระดับเจ้าคุณระดับเจ้าคณะไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสีกากอล์ฟจนนำไปสู่การลาสิกขาของพระถึง 13 รูป แถมยังมีประเด็นสงสัยเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายเลยละค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะที่ต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินทองแล้วก็มักจะมาควบคู่กับเรื่องของอำนาจ และเมื่อได้พูดถึงเรื่องอำนาจนะคะก็เลยทำให้นึกย้อนไปถึงกรณีของสมปองและแพรรี่ที่ตอนแรกเป็นพระแต่จู่ๆก็มาลาสิกขาแถมก่อนลาสิกขาก็ยังโดนเรียกสอบแบบฉ่ำๆเลยด้วยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะก่อนหน้านี้ทาง topdara ได้เคยนำเสนอประเด็นของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะที่ได้พูดถึงเรื่องการลาสิกขาของแพรรี่และสมปองโดยมีชาวเน็ตเข้าไปถามขณะไลฟ์นะคะว่าอำนาจสงฆ์ใช่ไหมที่มหาสมปองกับคุณแพรรี่โดน โดยอาจารย์เบียร์ตอบว่าอำนาจแบบนี้นี่แหละที่มหาสมปองกับคุณแพรรี่โดนอำนาจจากสงฆ์นี่แหละกูจะบอกให้ที่บีบคนที่ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาสุดตัวเอาความเห็นเอาความเป็นใหญ่ของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่พิจารณาโดยแยบคายจนมหาสมปองกับมหาแพรรี่ต้องกระเด็นออกมาเนี่ยเพราะว่าโดนกดดันจากเจ้าคณะปกครองนี่แหละมึงเห็นหรือยังว่าอำนาจเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนอยากจะพิพากษาใครก็ทำอยากจะทำลายใครก็ทำอยากจะสั่งปลดใครก็ปลดอยากจะสั่งขับใครก็ขับทั้งที่ไม่เป็นไปตามพระวินัยด้วยซ้ำขณะที่แพรรี่เองนะคะก่อนหน้านี้ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ของตัวเองแบบมีนัยยะถึงเรื่องที่ทำให้ต้องสึกออกมาด้วยเหมือนกันค่ะจนกระทั่งเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 นะคะแพรรี่ไพรวัลย์และสมปองนครไทยสงฆ์ได้ไปร่วมพูดคุยในรายการคนดังนั่งเคลียร์ค่ะที่ดำเนินรายการโดยเมชนิดนันถึงมรสุมวงการสงฆ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งก็ได้ไปเปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ต้องลาสิกขาที่หลายคนอยากรู้ด้วยล่ะค่ะ โดยช่วงต้นของรายการนะคะแพรรี่ก็แซวพี่ปองก่อนเลยค่ะว่าหนูดีใจที่พี่ปองออกมาพูดบ้างเรื่องของพระเรื่องของสงฆ์ไม่ว่าจะพูดเบาหรืออะไรเพราะคนก็คาดหวังว่าให้ทิดสมปองเขาได้พูดบ้างอะไรอย่างนี้และสมปองนะคะก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อคดีของสีกากอล์ฟด้วยค่ะโดยบอกว่าช็อกเลยค่ะเพราะว่าไปเวเจ้าคณะจังหวัดผู้บริหารกอล์ฟเข้าถึงได้ยังไงขนาดพระด้วยกันยังเข้าถึงยากเลยก่อนที่สมปองเนี่ยจะหันไปถามแพรรี่ว่าเข้าถึงได้ยังไงแพรรี่ก็เลยตอบเลยค่ะว่าก็เขาไม่ได้เข้าไปกราบไหว้ไงเขาถึงเข้าถึงได้เขาเอาตัวไปถวาย แล้วคุณเมย์พิธีกรก็ถามแพรรี่เลยค่ะว่าเคยได้ยินข่าวมาก่อนบ้างไหมว่าจะมีเรื่องแบบนี้ในวงการสงฆ์ระดับเจ้าคณะจังหวัดระดับเจ้าคุณซึ่งแพรรี่ก็บอกนะคะว่าจริงๆข่าวโคมลอยมันมีมานานแล้วอันนี้พูดตรงๆข่าวเรื่องว่าเจ้าคณะจังหวัดนี้นะมีลูกมีเมียเราเคยได้ยินตอนที่เราเป็นพระหนุ่มเณรน้อยแต่เราจะรู้สึกว่ามันเป็นข่าวโคมลอยเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลอะไรเลยความรู้สึกตอนนั้นก็เหมือนเป็นข่าวที่ไปใส่ร้ายหลวงพ่อพวกโจมตีพระเราก็จะมองไปในความรู้สึกประมาณนั้นแต่ว่าเรื่องซุกลูกซุกเมียมีข่าวมานานมากแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานที่จะมาบอกว่าท่านผิดจริงแค่นั้นเองจากนั้นนะคะคุณเมย์พิธีกรก็เริ่มเข้าประเด็นเลยค่ะว่าจริงๆนะพอเรื่องนี้เปิดเผยออกมาแล้วก็กลายเป็นว่ามีคนมาพูดคุยกับทั้งคุณแพรรี่และทางด้านคุณสมปองเยอะมันกลายเป็นมีคนย้อนไปเมื่อ4 ปีที่แล้วตอนที่ทั้งสองท่านสึกออกมาณตอนนั้นด้วยเหตุผลที่เรารับรู้กันทางข่าวว่าอาจจะเป็นการไลฟ์สดและกิริยาที่ไม่เหมาะสมอะไรก็ตามแล้วพระชั้นผู้ใหญ่เตือนแล้วสึกออกมาจริงๆทุกวันนี้คนยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุในการสึกจริงๆคืออะไร สมปองก็บอกว่าผมเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเห็นรุ่นพี่ซึ่งก็ชี้ไปทางแพรรี่นะคะบอกว่าคนนี้เขาเป็นรุ่นพี่3 ธันวาเนาะผมก็เอาละจังหวะดีพอดีเลยแพรรี่ถึงกับถามเลยว่าสึกบ้างเนี่ยนะแค่นี้เหรอเอาดีๆก่อนที่สมปองนะคะจะบอกว่าจริงๆก็คิดไว้บ้างแล้วเกริ่นๆไว้บ้างว่าอาจจะปีนั้นปีนี้ที่ว่าปี66ที่บอกไว้นั่นแหละก็เลย64ก็ได้จังหวะนี้แหละเพราะว่าเราก็มีชื่อเสียงเนาะการจะลงมันก็ยากนะแต่ผมไม่มีอะไรกดดันเราแค่ไปกรรมาธิการศาสนาที่รัฐสภาไปแค่วัดบางโพที่เขาเรียกไปแพรรี่ถึงขั้นพูดสวนเลยค่ะว่านี่เขาเรียกกดดันแล้วนะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเนี่ยคือการกดดันแล้วหนูรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมหนูเห็นถึงความไม่เป็นธรรมอะไรบางอย่างที่ตัวหนูได้รับตัวครูบาอาจารย์หนูได้รับตัวของพี่ปองด้วยพี่ปองเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าสำหรับหนูหนูอยู่กับคณะสงฆ์มาแล้วหนูสนใจเรื่องพวกนี้หนูรู้สึกว่ามันคือวิธีการใช้อำนาจที่ไม่ค่อยเป็นธรรมกับเราแล้วต่อให้เราอยู่ได้หนูกับพี่ปองถ้ายังอยู่ได้นะคะย้ำเลยว่า ต่อให้ไม่สึกก็ยังอยู่ได้เพียงแต่ว่าจะอยู่ในภาวะแบบไหนแค่นั้นเองก็ต้องอยู่ได้แบบเจียมเจียมเรียบร้อยห้ามพูดห้ามจาซึ่งทางสมปองได้พูดแทรกขึ้นมาว่ามีเรื่องของการย้ายห้องแพรรี่ก็เลยขำอ่อนนะคะแล้วก็บอกว่าย้ายห้องน่ะเรื่องเล็กคุณเมย์ก็เลยสงสัยเลยค่ะว่าย้ายห้องอะไรแพรรี่บอกว่าเป็นการย้ายกุฏิค่ะทางสมปองก็เลยเสริมนะคะว่าย้ายจากชั้น3ลงมาอยู่ข้างๆห้องผมเลยก็เลยเอ๊ะน้องรังเกียจผมหรือเปล่าจะมาอยู่ข้างห้องผมแล้วสึกอย่างเงี้ยแพรรี่ก็เลยบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เหตุผลหลักค่ะแต่เหตุผลหลักจริงๆก็คือเรื่องความไม่เป็นธรรมแหละที่เรารู้สึกก็คือถ้าหนูยังอยู่อาจารย์หนูก็ลำบากวัดก็ลำบากอันนี้หนูพูดตรงๆวัดก็ลำบากเพราะวัดก็ต้องพลอยมาแก้ปัญหาที่มันเกี่ยวกับตัวหนูกับการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เหมือนถ้าเกิดเคสที่คณะสงฆ์เจ้าคณะหลายๆจังหวัดทำผิดแล้วหนูออกมา action สมมุติว่าวันนี้หนูมาในฐานะพระมหาไพรวัลย์กลับวัดไปครูบาอาจารย์ในวัดลำบากอีกเขาก็จะบอกว่าไปพูดทำไมเดี๋ยวก็เดือดร้อนเดี๋ยวก็โดนจดหมายเรียกอีกเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราต้องเลือกและถ้าเราเห็นแก่วัดยังอยู่เป็นพระเราก็พูดแบบนี้ไม่ได้ไม่สามารถออกมา action ให้ความคิดความเห็นหรือความอ่านกับสังคมได้เราก็อยู่ไปแต่ถ้าเราจะเลือกความเป็นตัวเราเราอยากจะเคารพความคิดความอ่านของเราอยากจะใช้สิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์งั้นเราก็ออกมาดีกว่า หนูอาจจะใช้คำแรงด้วยซ้ำตอนที่หนูเป็นพระหนูบอกว่าไม่อยากเป็นหมามีปลอกคอและหนูว่าตัวเองเป็นหมานะหนูไม่ได้ว่าคนอื่นเป็นหมาพิธีกรก็เลยถามย้ำนะคะว่าอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าโดนกดดันแพรรี่ก็ตอบว่าใช่สำหรับหนูก่อนที่คุณเมย์พิธีกรจะขยี้นะคะว่าโดนต่อว่าเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือว่ามีอย่างอื่นอีกคะแพรรี่ก็เลยบอกว่าหลักๆตอนนั้นพูดตรงๆเลยว่ามีเรื่องของการรีวิวเพราะว่าตอนนั้นเราไปกรรมาธิการศาสนาไปถามว่าเราทำได้เราก็ทำพอทำแล้วเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เราก็หยุดอันนั้นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือไลฟ์สดเลยมีการหัวเราะเยอะเกินไปไม่สำรวมไม่มีอาจาระหรืออาจจะมีประเด็นพูดแตะการเมืองบ้างที่คนอาจจะมองว่าที่พี่ปองพูดเรื่องเดินฉลาดฉลาดริมหาดเหมือนไปแซะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีก็เข้าใจเนาะเพราะว่าตอนนั้นคนมันก็มุ่งเป้ามาแล้วแหละคนชอบเราอาจจะมีเรือนพันแต่คนไม่ชอบมันก็มีเรือนหมื่นทำอะไรนิดเดียวต่อให้นิดเดียวมันก็เป็นประเด็นที่พร้อมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เราก็เข้าใจมันก็เลยโดนแบบรัวๆมาคุณเมย์ก็เลยถามต่อเลยค่ะว่าคุณแพรรี่เนี่ยมีความรู้สึกว่ากดดันที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในการได้พูดแล้วก็รวมถึงอาจจะกระทบกับเจ้าคุณอาจารย์ของเราแพรรี่ก็เลยบอกว่าใช่ที่สำคัญเลยก็คืออาจารย์กับวัดนั่นแหละเราก็รู้สึกว่าถ้าเรายังอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนเราเห็นแก่ตัวแล้วเหมือนเราก็ไปทำให้ครูบาอาจารย์รูปอื่นๆท่านก็จะลำบากใจด้วยจึงออกมาดีกว่าคุณเมย์ก็เลยหันไปถามว่าถ้าเป็นคุณสมปองล่ะคะณตอนนั้นสมปองบอกว่าผมไม่รู้ตัวเลยผมรู้สึกว่าไปก็คือไปเขาให้พูดอะไรได้แค่ไหน 70-30 สาระ 70 หาแค่ 30 แพรรี่ก็แบบแบ่งยังไงว่าผมก็เลยแบบว่าเราปักไปก่อนเขาไม่มานั่งนับหรอกหรือตอนที่ไปวัดบางโพ ก็ไปตอบเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะผมไม่ได้รู้สึกกดดันนะจริงๆแล้วก็ประเด็นต่างๆเรื่องกุฏิเรื่องห้องผมก็เฉยๆก็รู้สึกว่ามันถึง timing ผมตอบอย่างนี้ดีกว่าว่ามันก็คงถึงเวลาแล้วมั้งแพรรี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะทีนี้ก็ขำกันทั้งรายการเลยค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะแพรรี่นะคะขำแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวการที่หนูสึกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดียังไงเนี่ยขยายความหน่อยคุณสมปองก็เลยอธิบายนะคะว่าเป็นตัวอย่างที่จะออกมาเวนี้พอดีเลยเพราะว่าจะไปยังไงว่าจะเหตุผลไหนแต่ก็ย้อนไปเรื่องหนังสือร้องเรียนเป็นปึ้งเลยนะท่านเจ้าคุณเอามาให้ดูหนังสือร้องเรียนเรามาจากสำนักพุทธพอพูดถึงตรงนี้แพรรี่ก็ขยี้คำว่าสำนักพุทธเลยค่ะบอกว่ามาจากสำนักพุทธเลยเดี๋ยวได้คุยกันแน่สำนักพุทธวันนี้จากนั้นนะคะในรายการก็พูดถึงโพสต์ของแพรรี่เลยค่ะที่ได้โพสต์ภาพสมัยยังเป็นพระที่พระมหาไพรวัลย์กำลังกระซิบกับพระมหาสมปองอยู่พร้อมแคปชั่นนะคะว่าใกล้แล้วค่ะพี่ปองใกล้แล้วเวรกรรมเริ่มทำงานกับพวกมันแล้วค่ะพิธีกรก็เลยถามเลยค่ะว่าหมายถึงใครแพรรี่บอกว่าไม่รู้ค่ะลอยๆไม่ได้หมายถึงใครหมายถึงคนที่ไม่ค่อยจะมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมกว้างๆไม่ได้เอ่ยถึงหรือว่าเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งพิธีกรถามว่าเอางี้เราไม่ได้เจาะจงหรอกแต่เราอยากรู้ว่าพฤติกรรมที่บอกว่าไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมกับเราเนี่ยมันคืออะไรแพรรี่ก็ชิงตอบก่อนเลยว่าระบบแล้วกันหนูใช้คำว่าระบบคือหนูจะพูดเสมอว่าจริงๆหนูไม่ได้มีปัญหากับตัวคนเท่าไหร่นะหนูมีปัญหากับระบบเพราะหนูรู้สึกว่าที่คนใช้อำนาจแบบนั้นมีพฤติกรรมแบบนั้นได้ส่วนหนึ่งระบบมันหนุนให้ทำเหมือนเจ้าคณะจังหวัดต่างๆที่ต้องอธิกรณ์กันอะไรกันถ้าลองไม่เป็นเจ้าคณะจังหวัดสิลองไม่ได้มากด้วยยศด้วยตำแหน่งด้วยอำนาจสิมาไม่ถึงอย่างนี้หรอกถึงเสียหายก็ไม่มากขนาดนี้หรอกแต่ทำไมถึงมากขนาดนี้ปกปิดอยู่ได้หลายสิบปีเพราะอำนาจตำแหน่งในระบบมันหนุนให้ทำได้พิธีกรก็ขยี้นะคะว่าเรื่องของอำนาจเรื่องของสิ่งที่มากับตำแหน่งเอาจริงๆระบบบีบไหมแพรรี่ก็ตอบว่ามีส่วนเยอะเลยหนูว่าเยอะหนูถึงบอกไงว่าการปกครองคณะสงฆ์ล้มเหลวหนูใช้คำว่าล้มเหลวเลยด้วยซ้ำล้มเหลวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะไม่ได้หมายความว่าพระผู้ใหญ่ที่อยู่ในระบบเป็นพระที่ไม่ดีหลายรูปท่านมีศีลาจารวัตรดีแต่ด้วยความระบบที่มันไม่ได้ปรับปรุงมานานไม่ทันท่วงทีต่อสถานการณ์ทุกวันนี้ที่โซเชียลมันเร็วมันก็เลยทำงานล่าช้าทำให้ละหลวมตามไม่ทันเหมือนที่มหาเถรสมาคมมีกฎหมายออกมาว่าถ้าต้องปาราชิกแล้วต้องจัดการให้เสร็จภายใน10วันส่วนเรื่องของระบบนะคะพิธีกรก็ได้ถามทางด้านของสมปองด้วยว่าเราเห็นด้วยไหมกับที่แพรรี่พูดสมปองก็บอกเขาว่าเห็นด้วยครับบางทีเก่งมีความสามารถแต่ว่าไม่มีดวงไง 1. ดอเด็กไม่ได้เป็นเด็กใครวอไม่ได้วิ่งงอไม่ได้มีเงินแพรรี่ก็เลยพูดแทรกเลยว่าอ้าวดวงเขาแปลอย่างนี้หรอคะสมปองก็เลยย้ำค่ะว่าก็ดวงนะสิว่าเด็กใครวิ่งหรือเปล่าตำแหน่งจะมาแล้วเนี่ยแล้วเงินน่ะมีไหม คนมีดวงมันต้องอย่างนั้น ก็เลยไม่ได้ขึ้นมาสักที คนดีคนเก่งมีความสามารถจะพัฒนาคณะสงฆ์พัฒนาพุทธศาสนาก็ไม่ได้มาทำงาน แต่พออยู่ในแวดวงพี่กันเพื่อนกันน้องกันมันก็ขึ้นมา ก็ต้องยอมรับว่ามีแหละ และที่เก่งๆมีความสามารถขึ้นมาก็มีแหละ แต่ว่ามันก็น้อย ทีนี้แพรรี่ก็เลยถามคำถามเด็ดขึ้นมาเลยนะคะว่า ใครตั้งลุงแย้มเป็นเจ้าคณะภาค 14 คะ หนูอยากรู้จากพี่ปอง สมปองก็เลยถามว่าใครอะด้วยน้ำเสียงที่กล้าๆกลัวๆค่ะ แล้วก็แอบขำหน่อยๆ จนคุณเมย์พิธีกรก็เลยแซวว่าฉันว่าแพรรี่รู้ แต่ว่าแหย่ให้พี่ปองพูด แพรรี่ก็ยังคงขยี้อีกนะคะว่าพี่ปองหนูอยากรู้ พี่ปองเป็นคนรู้วงใน เพราะว่าพี่ปองเนี่ยอยู่กับเซียนพระ สมปองก็เลยพูดเสียงอ่อนๆเลยว่า พูดไปพี่ก็ซวยสิ ทีนี้ก็ขำกันทั้งรายการเลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะในรายการก็เข้าสู่อีกช่วงหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีกหนึ่งคน นั่นก็คืออาจารย์จตุรงค์จงอาสา นักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยในรายการด้วย ซึ่งคำถามแรกที่แพรรี่ถามก่อนเลยนะคะ แน่นอนว่าได้ถามคำถามเด็ด ว่าหนูอยากรู้ว่าใครเป็นคนตั้งลุงแย้มขึ้นเป็นเจ้าคณะภาค 14 และที่เขามีข่าวลือว่าลุงแย้มจ่ายเงิน 15 ล้าน เพื่อให้ได้ตำแหน่งมาจริงหรือไม่ แต่หนูไม่เชื่อหรอกว่าเรื่องแบบนี้มันมี โอ้ยมันเสื่อมเสียมันไม่มีจริง หนูก็เลยต้องมาถามอาจารย์ เพราะว่าหนูไม่เชื่อว่ามันมี อาจารย์จตุรงค์ถึงขั้นบอกว่ามันพูดออกอากาศได้ไหมวะ ทีนี้ในรายการเขาก็ห้ามกันใหญ่เลยนะคะว่าให้คิดดีๆก่อนพูด ก่อนที่อาจารย์จตุรงค์จะบอกว่ามีอดีตสวท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นญาติกับสมเด็จที่มีความสุ่มเสี่ยงอย่างที่คุณแพรรี่ว่าน่ะโทรมา ผมก็รับสาย ผมก็คุยกับเขาเลย เพราะว่าผมรับสายเขาก็บอกว่าจตุรงค์คนบ้านเดียวกันนะ พ่อคุณน่ะก็บวชเณรกับผม พูดไปพูดมาก็เลยรู้เลยว่าเป็นวันชัยสอนสิริโทรมา จากนั้นนะคะก็คุยกันไล่ลำดับญาติกันไปจนมาคำถามสุดท้ายที่แกถามว่า เอ๊ะ มีข่าวเรื่องเจ้าคณะภาคไหม มีอะไรจะถึงพวกเราหรือเปล่า จตุรงค์เชื่อไหมว่าเขาซื้อกันเจ้าคณะภาค 14 14 ล้าน อันนี้ขออภัยนะครับ อาจารย์วันชัย วันนี้ที่ผมพูดไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไรเลย ผมดันพูดไปว่า โอ๊ยผมไม่เชื่อหรอกครับอา 14 ล้าน ผมพูดอย่างนี้มันดูถูกกันชัดๆ 14 ล้านมันน้อยไป ทนายวันชัยก็ตกใจวางหูไปเลย ผมไม่ได้หมายความว่าใครรับเงิน 14 ล้าน คือผมมองว่าตำแหน่งเจ้าคณะภาคมันควรจะสูงกว่านี้ ที่มีข่าวออกมาเหมือนดูถูกท่านมันน้อยไปหน่อย ทำให้ทุกวันนี้อาวันชัยไม่กล้าโทรกลับมาหาผมอีกเลย ผมไม่ได้มีเจตนานะครับอากราบอาตรงนี้เลย ความหมายของผมก็คือ ผมไม่เชื่อว่า 14 ล้าน ผมว่ามันน้อยไป แต่ใครจะซื้อกันผมไม่รู้ คุณเมย์พิธีกรก็เลยถามว่าแล้วสุดท้ายมันมีไหมอาจารย์ อาจารย์จตุรงค์ก็เลยคิดนิดนึงค่ะ แล้วก็บอกว่ามันจะใช้คำว่าอะไรดี มันเหมือนเป็นเงินทำบุญหรือเปล่า ปกติมันมีสมณนิมนต์กันอยู่แล้ว แล้วก็ชี้ไปทางแพรรี่ว่า เยนี่ไม่ค่อยไปออกงานสมณนิมนต์ไง แล้วก็ชี้ไปทางสมปองบอกว่าเยนี่ก็เอาแต่เดินสายทอล์กแพรรี่ก็เลยพูดสวนอยู่เหมือนกันนะคะว่านิมนต์กันอะไรทีละตั้ง14ล้านจะบ้าไปแล้วก่อนที่อาจารย์จตุรงค์นะคะจะอธิบายไว้ว่าไอ้สายสังฆธิการเนี่ยเวลาเขาเอาพานพุ่มไปสักการะมันก็มีการเอาเงินถวายแพรรี่เลยถามว่า14ล้านเลยหรออาจารย์จตุรงค์บอกว่าอาจจะทยอยทยอยก็ได้ผมไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีแล้วก็กำลังจะอธิบายต่อไปนะคะแต่ว่าแพรรี่เนี่ยก็พูดขัดขึ้นมาเลยว่าคำพูดมากมายความหมายคือมีอาจารย์จตุรงค์ก็เลยบอกว่าเราจะไปรู้เส้นทางการเงินเขาได้ยังไงเขาใช้ระบบเงินสดซื้อไม่ซื้อวิ่งไม่วิ่งอาจารย์จตุรงค์บอกว่าให้ใช้ดุลยพินิจกันเอาเองผมพูดได้แค่นี้ อาจารย์จตุรงค์ก็บอกแล้วนะคะว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปใช้ดุลยพินิจกันเอาเองค่ะส่วนประเด็นที่คุณแพรรี่กับคุณสมปองต้องลาสิกขาก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ชัดแล้วล่ะค่ะว่าแต่คุณผู้ชมฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์บอก TOP DARA กันเข้ามาได้เลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย